พูดถึงพี่ใหญ่ของ Workpoint เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ถัดจากคุณปัญญาบอสใหญ่นะ
ค่ะ
ค่ะ
มีบอสเล็ก
ค่ะ
ค่ะ
บอสเล็กไม่ใช่ใครอื่นเลยคุณเพชรไทยวงคำเหลา
ใครฮะ อุ๊ยคุณหม่ำจ๊กมก
คุณบ่ำจกมก
ค่ะ
ต้องเรียกเขาว่าท่านนะเดี๋ยวนี้
ท่านจะบอกว่าผันตัวเองมาเป็นโปรโมเตอร์ในรายการโจ๊กตัด
ท่าน
ใช
โจ๊กเข้าสู่ซีซั่น2แล้วนะ
่ ค่ะ
ได้รับการตอบรับหนาแน่นมากๆแต่ละ EP คนดูเยอะมากๆพูดก็ไป2
ค่ะ
EP
ไป EP แรกเข้ารอบไปแล้วต้องสละสิทธิ์เพราะว่าไปหยุดท้อง
อืม
ซีซั่น2หนูแก้ตัวใหม่
เอานะต้องติดตามนะ
จะมานะเออ
ค่ะ
การที่มีรายการนี้คุณผู้ชมขาทำให้พี่หม่ำนะความชอบในเรื่องของการเพลงเนี่ยเยอะมากแล้วก็เป็นคนที่หูตากว้างไกลในเรื่องการฟังเพลงแล้วก็ดูคนแล้วรู้เลยว่าคนแบบนี้ประเภทนี้ต้องร้องเพลงแนวไหน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าซึมซับแล้วก็รักมากๆในเสียงเพลง
อืม
ทำให้มีความแบบว่ารักและปลื้มมากอาสาตัวเองมานั่งแท่นผู้บริหารยุ้งข้าวเรคคอร์ด
อ
งานนี้บื
อืม
ม
อกจากใจเลยว่าพี่หม่ำของเราเนี่ยเปลี่ยนบทบาทใหม่ขึ้นแท่นผู้บริหารดูแลศิลปินไมค์ทองคำโดยค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดเจ้าตัวก็เปิดใจเลยค่ะเรื่องนี้บอกเลยว่าจากใจมาได้อย่างไรทำไมถึงชอบและรักที่จะมาดูแลค่ายนี้นะถามพี่หม่ำเลยค่ะเชิญค่ะ
ซีซั่นนี้จะรู้สึกจะแปลกตาไปมากและก็สนุกมากกว่าเดิมเพราะทุกคนเอามาเพลงร้องเพลงแปลกๆอันนั้นเพลงยุค 80 ยุค 90 ทั้งนั้นน่ะเป็นเพลงสตริงมั่งเพลงลูกทุ่งมั่งอะไรมั่งคละๆกันไปสนุกอีกแบบนึงครับก็ตลกทั้งนั้นแหละส่วนใหญ่ก็เป็นตลก
ยังเป็นตลกเหมือนเดิม
ตลกเหมือนเดิมแล้วก็มีไม่ตลกมั่งก็มีตอนนี้ก็มาดูแลนักร้องของยุ้งข้าวครับ
ค่ะ
มาดูแลกับคุณเดือนเขาคุณเดือนเขารับมาเยอะแล้วผมมารับมั่งตอนนี้ไม่รู้จะน้ำตาไหลหรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ยเอาผู้ปริญญาโทมาสมัครอะ 22,000ครับผม ตอนแรกเอาปริญญาตรีมาสมัครเขาให้ 15,000 มาตรฐานก็เลยปริญญาโทดีกว่าได้อีกเพิ่มอีก 7,000 เป็น 22,000 ครับ ห้องผมนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับพนักงานมี2 คนครับ นั่งมองตาปิ๊บๆเหมือนกิ้งก่ากับจิ้งจกมองเงินครับผมก็มาดูทำให้คุณเดือนดูเรื่องนักร้องทั้งหมดแล้วผมก็มาหานักร้องมาให้ร้องหา เพลงมาให้ร้องให้เข้ากับบุคลิกให้เข้ากับลักษณะ
มีการแต่งเพลงอะไรอีก
ผมก็กำลังจะหัดแต่งอยู่เนี่ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จ้างนักแต่งเขานั่นแหละ
บทบาทนี้เราเครียดหรือว่ากดดัน
ธรรมดาเลยครับโจ๊กต่อโจ๊กยากกว่าอันนี้ง่ายๆผมคนชอบฟังแต่ไม่ชอบร้องกันนั่นเองเป็นคนชอบฟังและเป็นคนชอบมองลักษณะคนร้อง
ค่ะ
คือไอ้คนนี้มันน่าจะร้องเพลงแบบนี้ว่ะไอ้คนนี้มันน่าจะร้องเพลงแบบนี้อย่างเงี้ยนะแบบนี้
ให้สัมภาษณ์อย่างตลกเลยยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้ยินมานานมากและศิลปินมีชื่อมากมายแล้วก่อนหน้านี้ใครบริหารนะพี่ตุ๊ก
อืม อืม
ก็คุณเดือนแฝดคุณดาวน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่คุณเดือนน่ะดูหลายอย่างมาก
อ่าฮะ
ดูทั้งศิลปินดูทั้งลิขสิทธิ์เพลงและดูทั้งแบบว่ารายการพาน้องไปหางานออกงานด้วย
เออ ค่ะ ดูทุกอย่างโอ้
ไหนจะกลับบ้านไปดูแลหมาแมวอีก
ไหนจะกับ ปรากฏว่าเนี่ยพี่หม่ำเห็นคุณเดือนทำหลายอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ทำหลายอย่างเกินไปไม่ไหว
อ่าฮะ
ก็เลยแบบมาช่วยเพราะว่าชอบในการแบบว่าเพลงอยู่แล้วพี่หม่ำเห็นเด็ก แล้วพี่หม่ำก็เอ็นดูเด็กไมค์ทองคำเพราะว่าแต่ละคนจริง
ใช่
ๆ แล้วเสียงเพราะเสียงดี
มีความสามารถ
และพี่หม่ำก็แบบเหมือนพี่หม่ำมีโอกาสในการเจอคนนั้นคนนี้
ค่ะ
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 อย่าพาเด็กแบบไปตามหาฝัน
อื
เออ
เป็นคนเป็นผู้ให้ไงพี่หม่ำอ่ะ
ม อื
โอ้โหขอบคุณมาก ๆเลยค่ะ
ม
ก็ติดตามต่อไปกับยุ้งข้าวเรคคอร์ดเพราะว่ามีศิลปินที่มีแฟนคลับเยอะแยะมากมายหลายท่านเนาะ
น้องซันน้องฟอร์มพี่จ่อยป๊อปปี้น้องหมิวหลายคนเลยนะ
ค่ะ อ่าน้องซันน้องซัน
อ่า
และสำคัญคือติดตามดีๆค่ะหนึ่งแหละติดตามรายการโจ๊กแต่โจ๊ก
ค่ะ
แล้วก็สองติดตามค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดที่พี่หม่ำบริหารด้วยตัวเองกับคุณเดือน
ค่ะ
และสำคัญคือพี่เชื่อเสมอว่า ถ้าเกิดว่าประเทศเปิดอย่างดี
<laughs> อือหือ
คอนเสิร์ตโจ๊กแต่โจ๊กไปหรือเปล่า
อื
ไปสิ
พี่ก็ไป
ม
อ้าวที่ไปนี่ไม่ใช่อะไรนะ ว่าง
โอ๊ย แฟนคุณน่ะสามีคุณน่ะไปหรือเปล่า
ยังว่างอยู่
ไม่รู้สิดิฉัน
เออถามให้หน่อยนะอยากให้เขาไป
ต้องไปต้องไปเออ
<laughs> ดิฉันไปดูแน่ๆอืม
ฝากด้วยนะคะค่ายยุ้งข้าว
ค่ะ
ค่ะ
เรคคอร์ดใครที่สนใจติดต่อศิลปินนะติดต่อไปที่คุณเดือนได้เลยหรือ
ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อมาค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดจ้า
ก็ได้นะคะ